ช็อกวงการ เจ้าของก๋วยเตี๋ยวดัง เลอรส ถูกแฉโกง 50 ล้าน เรื่องราวสุดสะเทือนใจนี้กำลังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในโลกออนไลน์เมื่อเหยื่อหลายรายออกมาแฉพฤติกรรมของน้ำแข็ง AF และภรรยาเจ้าของธุรกิจก๋วยเตี๋ยวกึ่งสำเร็จรูปชื่อดัง เลอรส ว่าหลอกให้ร่วมลงทุนจนสูญเงินรวมกันกว่า 50 ล้านบาท แต่เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ เมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายนที่ผ่านมารายการ โหนกระแส ได้เชิญกลุ่มผู้เสียหายมาร่วมเปิดใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นนำโดยนักธุรกิจเจ้าของโรงงานบรรจุภัณฑ์ฝ้ายดีลเลอร์รายใหญ่ ผ้าแพร AF7 เพื่อนนักร้องของน้ำแข็ง แพรดีลเลอร์อีกราย ตวนใจดีลเลอร์อีกคนที่ถูกหลอกและทนายความของกลุ่มผู้เสียหายแต่ละคนมีเรื่องราวที่น่าตกใจและเจ็บปวดไม่แพ้กันไทยรัฐออนไลน์จะสรุปดราม่าร้อนแรงนี้ให้คุณผู้อ่านได้เข้าใจอย่างละเอียด จุดเริ่มต้นของหายนะ นักธุรกิจโรงงานบรรจุภัณฑ์ นัทเจ้าของโรงงานผลิตบรรจุภัณฑ์ได้เล่าว่าเขาได้รับการติดต่อจากน้ำแข็งและภรรยา เอ่ย ผ่านทางส้มซึ่งเป็นพี่สาวของเอ่ยเพื่อให้ผลิตแพ็กเกจจิ้งสำหรับก๋วยเตี๋ยวเลอรสโดยมีการเจรจาและตกลงกันในเดือนพฤศจิกายน 2567 นัดตกลงที่จะผลิตแพ็กเกจจิ้งให้และเริ่มดำเนินการออกแบบกราฟิกและทำบล็อกพิมพ์หลังจากช่วงปีใหม่โรงงานของนัทเร่งผลิตสินค้าเพื่อให้ทันส่งมอบล็อตแรกในวันที่ 22 มกราคม ซึ่งมีจำนวนเกือบแสนซอง แต่แล้วปัญหาก็เริ่มขึ้นเมื่อน้ำแข็งตอบกลับมาว่าทำไมถึงส่งของมาเยอะขนาดนี้ทั้งๆที่ได้สั่งผลิตจริงในยอดประมาณล้านกว่าซองแบ่งเป็น 5 แบบคือเส้นเล็กและเส้นหมี่ที่น่าสนใจคือในสัญญากลับไม่มีการระบุวันที่ต้องส่งมอบสินค้าทั้ง 5 รายการทำให้นัทต้องเร่งผลิตเพื่อให้ทันตามความต้องการของลูกค้าเพราะเชื่อว่าแบรนด์เลอรสเป็นแบรนด์ที่ติดตลาดแล้วและไม่อยากให้เกิดผลกระทบต่อลูกค้า แล้วทำไมถึงไม่ได้เงิน ในสัญญาไม่ได้ระบุเงื่อนไขการจ่ายเงินอย่างชัดเจน แต่มีการตกลงกันด้วยวาจาก่อนส่งของว่าจะจ่ายเงินให้ส่วนหนึ่งก่อนแต่เมื่อถึงเวลาส่งของจริงกลับไม่สามารถติดต่อน้ำแข็งได้แต่ด้วยความที่ลูกค้าต้องการสินค้าด่วนนัดจึงตัดสินใจส่งของไปตามที่ตกลงไว้ โดยหวังว่าจะได้รับการชำระเงินหลังจากส่งมอบสินค้าแล้วแต่ตรงนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของปัญหา นัดเล่าต่อว่าหลังจากส่งของไปแล้วอีกฝ่ายกลับอ้างว่าส่งมาเยอะเกินไปและปฏิเสธการจ่ายเงินโดยให้เหตุผลต่างๆนานาแต่ที่สำคัญที่สุดคือน้ำแข็งไม่ติดต่อกลับมาเลยนัดมารู้ภายหลังในเดือนตุลาคมว่าสินค้าที่ตนผลิตไปนั้นถูกนำไปขายแล้วทำให้นัดตัดสินใจร้องเรียนผ่านเพจทนายพจน์ เรื่องยังไม่จบน้ำแข็งยังขู่ฟ้องร้องนัดในข้อหาส่งสินค้าไม่ทันตามกำหนดล้านกว่าบาททั้งๆที่ก่อนหน้านี้น้ำแข็งได้ขอให้นัดช่วยผลิตสินค้าบางส่วนให้ก่อนเนื่องจากโรงงานของตนเองจะปิดทำการเป็นเวลา 3 เดือนเพื่อย้ายไปอยุธยาโดยจะจ้างให้นัดผลิตซองแพ็กเกจจิ้งเส้นหมี่เส้นก๋วยเตี๋ยวทุกอย่างเป็นของนัดหมดยกเว้นน้ำซอสที่ทางน้ำแข็งต้องเป็นผู้จัดส่งมาให้ค่าจ้างสำหรับ 3.3 แสนซองอยู่ที่ซองละ 9 บาทรวมเป็นเงิน 2.7 ล้านบาท ผ้าแพร AF7 จากเพื่อนสู่เหยื่อผู้สูญเงินล้าน เรื่องราวของผ้าแพร AF7 ยิ่งน่าเศร้าเพราะเริ่มต้นจากการขอยืมเงินกันก่อนแล้วจึงตามมาด้วยการชักชวนให้ร่วมลงทุนผ้าแพรเล่าว่าน้ำแข็งมาเสนอโปรเจกต์โดยอ้างว่าตนเองไม่สามารถทำธุรกิจต่อไปได้แล้วและอยากให้ผ้าแพรเข้ามาผลิตสินค้าให้แทน โดยจะผันตัวไปเป็นผู้รับซื้อจากผ้าแพรแทน ผลตอบแทนของผ้าแพรคือส่วนต่างของราคาที่ตั้งเองแต่ก่อนที่จะเริ่มผลิตน้ำแข็งได้ขอยืมเงินผ้าแพรอีกก้อนหนึ่งโดยอ้างว่าจะนำไปปิดหนี้สินต่างๆเพื่อเคลียร์ระบบให้เป็นศูนย์ทำให้ผ้าแพรสามารถเข้ามาผลิตได้อย่างราบรื่นผ้าแพรจึงให้ยืมเงิน ไป หลังจากนั้นผ้าแพรได้โอนเงินให้ซัพพลายเออร์ต่างๆตามที่น้ำแข็งแจ้งความประสงค์โดยมีออเดอร์จากต่างประเทศจำนวน 250 ลังที่จะส่งไปทางเรือเมื่อปิดตู้คอนเทนเนอร์ก็จะได้รับเงินทันทีทำให้ผ้าแพรเห็นว่าเป็นธุรกิจที่มีเงินหมุนเวียนได้เร็วจึงตัดสินใจร่วมลงทุนผ้าแพรได้รับใบสั่งซื้อเป็นขั้นตอนและโอนเงินให้เพื่อเป็นค่าวัตถุดิบต่างๆโดยมีการผลิตและส่งสินค้าอย่างต่อเนื่อง ดีลเลอร์ไทย vs ดีลเลอร์ต่างประเทศความหวังที่กลายเป็นความผิดหวัง มีการตกลงกันว่าหากเป็นดีลเลอร์ในประเทศไทยจะขอเวลา 7 วันในการจ่ายเงินให้ผ้าแพรแต่ถ้าเป็นดีลเลอร์ต่างประเทศเมื่อปิดตู้คอนเทนเนอร์ก็จะได้รับเงินทันทีทุกอย่างดำเนินไปได้ด้วยดีจนกระทั่งถึงกำหนดส่งของให้ดีลเลอร์ต่างประเทศผ้าแพรได้ผลิตสินค้าเสร็จเรียบร้อยและส่งมอบไปแล้วแต่เมื่อทวงถามเรื่องเงินกลับถูกบ่ายเบี่ยง น้ำแข็งนัดผ้าแพรไปที่โรงงานอีกครั้งและขอยืมเงินเพิ่มอีก 2.5 ล้านบาท แต่ผ้าแพรปฏิเสธเพราะเงินที่ลงทุนไปก่อนหน้านี้ก็ยังจมอยู่และเงินจากดีลต่างประเทศที่บอกว่าจะได้ก็ยังไม่ได้น้ำแข็งโทรมาแจ้งภายหลังว่าเพิ่งทราบว่าเงินจำนวน 500,000 บาทจากต่างประเทศเข้าบัญชีมานานแล้วและยืนยันว่าไม่รู้เรื่องจริงๆส่วนดีลในประเทศไทยน้ำแข็งอ้างว่าดีลเลอร์ไม่จ่ายเงินแต่สุดท้ายผ้าแพรกลับมารู้ว่าสินค้าที่ตนผลิตไปนั้นถูกนำไปจำหน่ายตามปกติแต่เงินกลับไม่ถึงมือตน หนี้สินพอกพูนความเชื่อใจที่ถูกทำลาย ก่อนหน้านี้น้ำแข็งได้ยืมเงินผ้าแพรไปรอบแรก 300,000 บาทโดยอ้างว่าพนักงานจะประท้วงหยุดงานซึ่งก้อนนี้ได้มีการฟ้องร้องและเซ็นยินยอมกันเรียบร้อยแล้วยอดที่2น้ำแข็งขอไปปิดเคลียร์หนี้เก่าให้เป็นศูนย์จำนวน1 ล้านบาทมีการเซ็นสัญญาไปแล้วแต่ยังไม่ได้รับเงินคืนส่วนอีกก้อนที่ลงไปผลิตให้ต่างประเทศประมาณ 500,000 กว่าบาทและใบแจ้งหนี้ที่ผ้าแพรทำไปให้อยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านกว่าบาท ผ้าแพรกล่าวด้วยความเสียใจว่าที่ช่วยเหลือน้ำแข็งเพราะเห็นว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนที่ไว้ใจมากๆเงินที่ให้ยืมไปเป็นเงินก้อนใหญ่มากการให้ยืมขนาดนี้แสดงว่าเชื่อใจมากและคิดว่าจะได้รับกลับคืนมาเต็มร้อยเช่นกันแต่สุดท้ายกลับต้องมาเจอเรื่องแบบนี้นอกจากนี้ผ้าแพรยังได้ยินว่ามีผู้เสียหายหลายคนมากและมีการนำชื่อตนไปพาดพิงกับผู้เสียหายท่านอื่นด้วยผ้าแพรจึงออกมาแสดงตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าตนเองก็เป็นผู้เสียหายเช่นกัน ผ้าแพรยังกล่าวอีกว่าตั้งแต่ติดต่อกันไม่ได้ก็ไม่ได้เจอกันเลยคิดว่าการมาเปิดใจคุยกันน่าจะหาทางออกได้ดีกว่า ฝ้ายดีลเลอร์เจ้าใหญ่แอบอ้างชื่อผ้าแพรหลอกให้ซื้อ big lot ฝ้ายเป็นผู้เสียหายอีกรายที่เป็นดีลเลอร์รายใหญ่และถูกน้ำแข็งนำชื่อของผ้าแพรไปแอบอ้างโดยน้ำแข็งได้เสนอสินค้าในราคาพิเศษซึ่งเดิมทีมีการซื้อขายกันในราคาปกติอยู่แล้วแต่ในช่วงเดือนพฤษภาคมธันวาคมน้ำแข็งเริ่มเสนอสินค้าในราคาพิเศษและให้ซื้อสินค้าในราคา big lot สิ่งที่ผิดปกติคือในเดือนพฤศจิกายนฝ้ายต้องการสินค้าจำนวนหนึ่งแต่ได้รับข้อเสนอให้ช่วยลงสินค้าเพิ่มในปริมาณมากโดยอ้างว่าสิ้นปีจะได้รับโบนัสเป็นทองคำแท่งจากซัพพลายเออร์รายหนึ่งซึ่งจะมอบให้กับบริษัทเลอรสแต่จะเสนอให้ฝ้ายแทนเพราะฝ้ายช่วยดันยอดซื้อเส้น ฝ้ายตกลงสั่งซื้อสินค้าไปโดยหวังว่าจะได้รับส่วนลดท้ายบิลแต่เมื่อได้รับสินค้าและทวงถามเรื่องโบนัสทองคำแท่งกลับไม่มีโบนัสเกิดขึ้นเมื่อสอบถามไปยังซัพพลายเออร์ก็ได้รับคำตอบว่าไม่มีการให้ทองคำกับบริษัทเลอรส เรื่องบ้านที่นนทบุรีจากสัญญาเช่าสู่การขายฝาก ฝ้ายเล่าว่าน้ำแข็งได้ขอเช่าบ้านของตนที่นนทบุรีและภายหลังได้แจ้งความประสงค์ที่จะซื้อบ้านหลังดังกล่าวด้วยเงินสดโดยอ้างว่าบ้านที่นนทบุรีอีก2หลังมีลูกค้าจองแล้วหากยื่นกู้จะเสียเวลาจึงต้องการซื้อด้วยเงินสดฝ้ายจึงตกลงขายให้ แต่แล้วก็เกิดเรื่องฉุกเฉินขึ้นเมื่อน้ำแข็งแจ้งว่าต้องดีลกับนัทเจ้าของโรงงานบรรจุภัณฑ์และเริ่มมีปัญหาเรื่องการส่งสินค้าล่าช้าน้ำแข็งขอให้ฝ้ายนำโฉนดบ้านไปขายฝากก่อนโดยอ้างว่าจะนำเงินที่ได้ไปจ่ายให้กับนัทฝ้ายรู้สึกหนักใจเพราะบ้านหลังนี้คือทรัพย์สินที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงแต่ก็ตัดสินใจช่วยเหลือเพราะหากไม่ช่วยก็จะไม่มีสินค้าส่งให้ลูกค้า ฝ้ายจึงตัดสินใจโอนบ้านให้และโอนเงินทั้งหมดที่ได้ให้กับน้ำแข็งโดยกำชับให้นำเงินไปใช้ตามวัตถุประสงค์ที่แจ้งไว้และขอสลิปใบโพ Purchase Order เพื่อยืนยันการสั่งซื้อสินค้าจากนัดน้ำแข็งได้ถ่ายรูปใบโพต่างๆของนัดมาให้ทำให้ฝ้ายเชื่อใจ ดอกเบี้ยขายฝากภาระที่ถูกทิ้งไว้ ตั้งแต่วันที่ 5 เป็นต้นมาน้ำแข็งต้องชำระค่าดอกเบี้ยขายฝากให้กับนายทุนแต่กลับไม่เคยชำระเลยทั้งๆที่เป็นความรับผิดชอบของตนเองฝ้ายสอบถามเรื่องการชำระดอกเบี้ยอยู่ตลอดแต่ก็ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนทำให้นายทุนขายฝากยังไม่ได้รับเงินและขู่ว่าจะยึดบ้านของฝ้ายในเดือนหน้านี่คือจุดที่แสดงให้เห็นถึงความไม่ซื่อสัตย์อย่างชัดเจน ตวนใจดีลเลอร์รายวันที่ถูกหลอกให้เปิดบิ๊กล็อตตวนใจเป็นดีลเลอร์อีกรายที่เจอเหตุการณ์คล้ายกับฝ้ายโดยเป็นดีลเลอร์รายวันที่จะเปิดสินค้า 10,000 ห่อและเติมสินค้าเมื่อใกล้หมดแต่เริ่มมีความผิดปกติในเดือนพฤศจิกายนเมื่อน้ำแข็งขอให้ตวนใจเปิดสินค้าสัปดาห์ละ 30,000 ห่อเพื่อรับโบนัสจากบริษัทซัพพลายเออร์โดยจะนำโบนัสที่ได้มาให้ตวนใจ รวมมูลค่าความเสียหายที่น้ำแข็งค้างส่งสินค้าให้กับตวนใจอยู่ที่ 90,000 กว่าห่อคิดเป็นเงิน 1,379,970 บาทนอกจากนี้ยังมีค่าเสียหายอื่นๆอีกรวมความเสียหายทั้งหมดอยู่ที่ 2.4 ล้านบาทตวนใจกล่าวว่าสิ่งที่น้ำแข็งขอให้ช่วยนั้นไม่สามารถเรียกว่าเป็นการยืมได้เพราะหากเป็นการยืมก็ต้องคืนแต่สิ่งที่น้ำแข็งให้ช่วยเช่นจ่ายค่าไฟโดยอ้างว่าไฟโรงงานจะถูกตัดและหากไฟถูกตัดจะไม่มีสินค้าส่งให้ตวนใจจึงตัดสินใจช่วยเหลือแต่สุดท้ายกลับไม่เป็นไปตามที่พูด แพรสต็อกสินค้าล้นอ้างว่าจะช่วยปล่อย แพรเป็นผู้เสียหายอีกรายที่ได้รับการเสนอราคาพิเศษโดยอ้างว่าปีหน้าจะมีการปรับราคาขึ้นและย้ายโรงงานเพื่อให้แพรสต็อกสินค้าไว้จำนวนมากในเดือนพฤศจิกายนราคาอยู่ที่ห่อละ 16 บาทหลังจากนั้นน้ำแข็งเห็นว่าแพรมีสต็อกสินค้าเยอะจึงอ้างว่าจะช่วยปล่อยสินค้าให้โดยให้แพรช่วยแพ็คของ มูลค่าความเสียหายของแพรอยู่ที่ 2 ล้านกว่าบาทคิดเป็นจำนวนสินค้าประมาณ 8-9 หมื่นซองที่น้ำแข็งค้างส่ง แพรกล่าวว่าก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหากับน้ำแข็งเลยทำธุรกิจด้วยกันมาตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2565 ทนายความของน้ำแข็ง ข้อแก้ต่างที่ฟังไม่ขึ้น ทนายความของน้ำแข็งและเอยกล่าวถึงเรื่องการใช้หนี้ของลูกความว่าเอยยังสามารถผลิตสินค้าและขายให้กับลูกค้าต่อไปได้การเกิดเหตุการณ์แบบนี้ทำให้ทุกอย่างสะดุดและอาจทำให้ธุรกิจล้มละลายได้ทนายเคยเสนอให้